ประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาของชาวน่าน ประเพณีสำคัญทางพุทธศาสนาสำหรับชาวล้านนาถือว่ามีความสำคัญทางจิตใจอย่างมาก สำหรับชาวน่านซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีประเพณีอันงดงามรุ่งเรืองสืบทอดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันพุทธศาสนาที่เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวล้านนาให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทุกๆช่วงในชีวิตประจำวันจากอดีตถึงปัจจุบัน ชาวล้านนามีวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับประเพณีทางพุทธศาสนาอย่างมีศิลปะซึ่งบ่งบอกถึงภูมิปัญญาชาวน่านในอดีตที่มีความหลักแหลมในการแสดงถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาในแบบของชาวน่านในอดีตสืบทอดเป็นมรดกวัฒนธรรมถึงคนรุ่นหลังวันสำคัญทางพุทธศาสนาต่างๆเช่นวันมาฆบูชา วัดพระธาตุช้างค้ำเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงซึ่งเป็นวัดสำคัญที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาของเจ้าผู้ครองนครน่านในอดีตพุทธบริษัทจะเตรียมบิณฑบาตจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา บางแห่งเทศหลังจากเวียนเทียนอย่างเช่นที่วัดภูมินทร์ แต่ประเพณีบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยวันมาฆบูชาเป็นวันที่ชาวพุทธจะไปรวมกันที่วัดเพื่อประกอบคุณความดีมีการทำบุญรักษาศีลฟังเทศน์เป็นต้น อีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับที่เป็นวิถีชุมชนของชาวน่านก็คือวันทอดกฐินประจำปีของชาวน่าน วัดหัวข่วงตั้งอยู่บนถนนมหาพรหมตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านชาวชุมชนใกล้วัดนี้ก็ได้ร่วมกันทำบุญทอดกฐินกัน ในวันสำคัญทางศาสนาของชาวน่าน สตรีชาวน่านจะนิยมนุ่งผ้าซิ่นมาร่วมงานบุญในอดีตสตรีชาวน่านนิยมทอผ้าใส่เองซึ่งในวันสำคัญทางพุทธศาสนาสตรีชาวน่านก็นิยมใส่ผ้าซิ่นที่ทอเองเพื่อไปโชว์ในระหว่างเพื่อนๆที่มางานบุญอีกมุมหนึ่งก็เป็นโอกาสที่ชายหนุ่มจะได้พบคู่ครองโดยผ่านความประทับใจในผ้าซิ่นที่สตรีได้ทอออกมาอย่างสร้างสรรค์เพราะการทอผ้าที่ปราณีตสวยงามหมายถึงสตรีคนนั้นเป็นผู้ที่มีฝีมือในการบ้านการเรือนอีกทั้งการที่สตรีได้ทำบุญย่อมเป็นผู้มีจิตใจงามอยู่ในทำนองคลองธรรมเป็นบุคคลที่เพียบพร้อมที่จะมาเป็นคู่ชีวิตลักษณะผ้าซิ่นที่พบในจังหวัดน่านและสตรีชาวน่านที่นิยมนำมานุ่งคือผ้าซิ่นลายน้ำไหลการทอผ้าลายน้ำไหลอันเลืองชื่อเป็นลายทอผ้าที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นของชาวน่านอย่างแท้จริงเกิดจากการเพ่งพินิจมองทอดไปยังแม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอย่างมีสุนทรียภาพจึงเกิดเป็นจินตนาการทางศิลปะของชาวน่านซึ่งมีความสวยงามอย่างมากชาวไทยลื้อในอาณาจักรล้านนาบริเวณนี้ที่มีวิถีชีวิตและความผูกพันกับแม่น้ำน่าน ลายน้ำไหลสอดคล้องกับจิตใจที่สงบนิ่งเหมือนสายน้ำและมีจิตใจที่ดีงามเพื่อไปสักการะบูชาพระพุทธศาสนาในทุกวันสำคัญ การแต่งกายนุ่งผ้าซิ่นที่ทอขึ้นเองของสตรีชาวน่านจึงสามารถพบเห็นได้จากอดีตถึงปัจจุบัน